ใช่พูดถึงว่าถ้าใครไม่กินแบบนี้ก็ไปผสมน้ำแดงได้นะ
อ่า
หรือจะเป็นชามะนาวก็ได้
อ๋อ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ หมุน 360 องศา ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศอันคุ้นเคย วันนี้มานี่ร้านพี่อ้อมเชฟทองพี่อ้อมครับสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อกี้ไปยืนขายของอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะใช่ค่ะพอดีลูกค้ามาค่ะ
ผมแอบเปิดคลิป ตอนนี้เรามาอยู่ตอนช่วงบ่ายเนาะช่วงบ่ายอันนี้ประมาณบ่าย3
ใช่ค่ะ บ่ายแก่ๆบ่ายแก่ๆค่ะค่ะ
โมงกว่าใกล้4 โมงละ ร้านก็ปิดละก็จะเหลืออะไรเป็นถุงๆนิดหน่อย
ปิด ค่ะ นิดหน่อยค่ะค่ะ
ก็ FC คิดถึงเนาะคิดถึงเชฟทองวันนี้มาละ
ค่ะ <laughs> จ้ะ
เดี๋ยวก่อนเจอเชฟทองคุยกับพี่อ้อมก่อน
ค่ะได้ค่ะ
ผมเดินมาที่จริงอ่ะผมมาหาพี่อ้อมแทบจะบ่อยๆอ่ะเช้าๆก็มาซื้อกับข้าว
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันมีความมันผมเห็นสะดุดเนี่ย
มาสะดุดเห็น ต้นกระท่อม
ตอนนี้เขากำลังฮิตกัน
ใช่ค่ะ
กำลังฮิตกันใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เขาปลดล็อกแล้วนะคะปลดล็อกเป็นพืชเสรี
ใช่ ฮะ
ที่ว่าคนสามารถเอามาปลูกได้แล้วก็มากินได้
ครับ
แล้วก็มาทำมาหากินมาค้าขายอะไรเงี้ยได้
ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆติดตาม
ไม่ได้ค่ะ
คลิปของผมเนี่ยเคยไปเที่ยวบ้านพี่อ้อมที่ตรงไหนนะตรงนู้น
ค่ะ ใช่ ที่เพชรเกษม69ค่ะ
เพชรแล้วก็
ตรงนั้นเขาเรียกสุบ้านหมู่บ้านขิงแต่ตอนที่หนูอยู่นี่หนูอยู่ตรงสวนจำปีค่ะอยู่ซอยสวนจำปี
ครับ แล้วก็ไปเห็นพี่อ้อมปลูกมะนาวปลูกนู่นปลูกนี่เยอะเลย
ค่ะ มะนาวมะม่วงค่ะ
ณขณะนี้เอ๊ะนั้นประมาณปีแล้วนะที่เราไปกันที่เราไปถ่ายคลิปไปนั่งกินข้าว
ค่ะ เออน่าจะเป็นปีแล้วค่ะอาจารย์ปีแล้วค่ะปีกว่าๆแล้วมั้งคะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ที่นั่นมีปลูกเจ้านี่ด้วย
ใบกระท่อมค่ะต้นกระท่อม
ใบกระท่อมนี่ด้วยนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
อันนี้เป็นเม็ดค่ะแฟนหนูเขาปลูก
อ่า
เป็นเม็ด
แล้วก็พอดีเลยผมเนี่ยกำลังคิดว่าเห็นเขาบอกมีสรรพคุณอะไรบ้างนะฮะพี่อ้อมที่
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ก็ใบกระท่อมเนี่ยนะคะสรรพคุณก็คือลดน้ำตาลในเลือด
ครับ
ลดน้ำตาลลดเบาหวาน
อืม
แล้วก็ช่วยทำให้เราสดชื่นค่ะ
อ่า
แล้วก็จะทำให้เราแบบ ทนร้อนได้
อืม
ทนแดดทนร้อนแล้วก็ทำให้ชีวิตเราแบบสดชื่นนะคะไม่เหนื่อย
เดี๋ยวก่อน พี่อ้อมพูดเนี่ยกินด้วยหรือเปล่า
กินค่ะ
จริงเหรอฮะ
ค่ะ
ได้ลองกินละ
ก็คืออยากลองมีคนแนะนำมาค่ะ
อ่า
มีคนแนะนำว่า พี่เขากินแล้วน้ำหนักลด
อืม อ๋อจริงเหรอ
จริงค่ะมีคนรู้จักกินน้ำหนักลดไป10 กิโลค่ะ
นี่แล้วเมื่อกี้ผมก่อนเปิดกล้องนี่เชฟทองก็
ค่ะ บ้านหนูกินมาร่วม2 อาทิตย์แล้วค่ะ
อ๋อ
ต้มกินกันมา2 อาทิตย์เพราะว่าเราไม่ต้องซื้อไงคะ
อ่า
เพราะว่าแฟนปลูกไว้ตอนนี้ปลูกไว้ก็ถ้าต้นท่วมหัวนี่ก็ 2,000
อ่า พี่นิกเราเนี่ยนะปลูกไว้พี่นิกก็ชอบเรื่องปลูกพืชปลูกผัก
ค่ะปลูกไว้ต้นละ 2,000ก็บ้านเราก็หักกินกันอยากลองอยากลอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เชฟทอง เชฟทองเดี๋ยวมาเข้ากล้องให้เพื่อนๆหายคิดถึงก่อน
อะไรคะสวัสดีค่
สวัสดีครับเชฟทองเดี๋ยวถือติดไมค์ไว้
สวัสดีค่ะ
เออ
ให้ผมส่งไปส่งมาดีกว่าไมค์มีแค่2ตัว
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะอ๋อได้
อ้าวเหรอคะกระอ้อมไหมล่ะ
ค่ะ
ผมจะได้
ไม่เป็นไร
ไปยืนใกล้ๆพี่อ้อมก็ได้ครับ
มาโอเค
ได้ค่ะ
กินไหม
กินค่ะ
กินค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
กินค่ะ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ 2 อาทิตย์กว่า
ตอนนี้ก็ ทานทุกเช้าทุกวัน
กินยังไงกินยังไงทำยังไง
ช่วงเช้า
ก็
ทาน
ต้มเหมือนน้ำชาค่ะ
อ๋อเปล่า
เอาใบมาต้มเป็นน้ำชา
ที่ผมสนใจมากแล้ววันนี้มาเนี่ยผมจะเอามั่ง
อ๋อ
อ๋อได้
<laughs> พอรู้สึก
ได้ค่ะ
ค่ะ
ว่าพอดูแล้วเอ๊ะเชฟทองอะสู้ไปอะ
ผอมลงแล้วค่ะ
ไม่ไม่
จริงเหรอ
ผอมลงผอมลงผอมลง
อาจจะเหนื่อยด้วยค่ะเพราะว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้การันตีว่า
แต่ว่าตอนนี้
ลดได้จริงเปล่าเพราะว่า
ฮะ อ่า
เดี๋ยวต้องรอ
เพิ่งจะ2 อาทิตย์เพิ่งจะ2 อาทิตย์
ให้ทานสักครบสักเดือนหนึ่งก่อนค่ะ
แต่ความรู้สึกที่ทานแล้วเป็นยังไง
แต่มีคนทักว่าผอมลง
ก็ทานแล้วก็
ไม่ผมก็เห็นว่าผอมเอา FC ว่าไง FC ว่าผอมไหม
ตัวหนูก็มีความรู้สึกว่าผอมลงค่ะ
<laughs>
อ่า
เริ่มจะผอมลงแต่ก็ยังไม่
แล้ว แล้วพอดื่มแล้วรู้สึกไง
ก็
รู้สึก
สบายสบายค่ะก็สดชื่น
สดชื่น
อ๋อมันก็สดชื่นเนาะ
แหละ ค่ะ
สดชื่นแล้วก็
บางทีเพลียๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยหาวหรืออะไร
อืมอันนี้
สดชื่นไม่ง่วง
เพราะว่า
ไม่รู้นะไม่ได้มาโฆษณาอะไรแต่ว่า
เพราะว่าไม่คือว่าเราก็อยากจะบอกต่อว่าอะไรที่มันกินแล้วมีประโยชน์
ค่ะ
ครับ
กับร่างกายเราเราก็อยากจะแนะนำให้เพื่อน
ครับ
FC ได้
อ่าอ่า
นำไปทำ
แต่คือเราทานเรา
อ่าอ่า
กิน
ก็ทาน
แต่เราก็ไม่ได้มีค่ะทานเป็นยา
ให้เป็นยานะคะ ไม่ได้ทาน
งั้นอย่างนี้เพราะในเมื่อผมอยากจะว่าเดี๋ยวเอาไปทดลองมั่งเดี๋ยวจะขอเพราะว่าที่นู่นปลูกเป็นใบๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ปลูกเป็นใบใหญ่แล้วค่ะใบใหญ่
ค่ะเป็นใบ ต้นใหญ่แล้ว
แต่เห็นเอามาตั้งนี่คือขายด้วยเนาะ
อ๋ออันนี้ขายค่ะนี่เป็นต้น
ขาย
ยังไงฮะขายยังไงฮะพี่อ้อมอันนี้
เล็ก
คืออันนี้จะต้นละ100อันนี้มันเป็นปลูกเมล็ดนะคะปลูกเม็ด
วางขายอยู่ที่ร้านเรานี่แหละ
ค่ะใช่ค่ะต้นละ 100 ใช่ค่ะต้นละ 100 ลงดินได้เลยค่ะ
ใช้เมล็ดปลูก เอาไปลงดินได้เลย อ่ะแล้วมียังไงอีกครับพี่อ้อม
ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นต้นละ100เหมือนกัน
ฮะ
แต่ว่าค่ากระถางเนี่ย20 บาท
อ่า
แล้วก็ค่าดินก็ถุงหนึ่ง30 บาท
อืม
เราก็ไม่ได้เอากำไรในการทำนะคะก็ขายต้นละ150
ครับ อันนี้150
พูดถึงต้นเนี้ย
ค่ะรวมปุ๋ยกับกระถาง
รวมปุ๋ยกับกระถางดินแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือว่าเราก็เอาไปปลูกได้เลยเอาไปวางไว้ได้เลยค่ะ
อ่า
แต่ต้นเนี้ยเราต้องไปซื้อกระถางไปซื้อดินก็เท่ากับ50
ครับ
บาทเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปต้นหนึ่ง
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะฮะแต่เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ก่อนอื่น ไม่เชื่อว่ากินไม่กินแล้วก็ผมอยากจะดูอยากจะว่าเอาไปทำยังไงพอมี
ค่ะ
ค่ะ
ใบแล้ว
ค่ะ
แต่เบื้องต้นเดี๋ยวคงจะอาศัยพึ่
ก็เดี๋ยวจะแนะนำ
งใบพี่อ้อมช่วยเด็ดๆเอามาจากที่นู่นนะเนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะแล้ว
ได้ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวต้องฝากอาจารย์ไปทานด้วย
ได้ครับ
จะได้ทดลองดูว่ารู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปไหมค่ะ
ไป ครับ งั้นเดี๋ยวเชฟจะพาไ
ค่ะ
เดี๋ยวไปต้มค่ะเดี๋ยวไปต้มไปทาน
ปดูไป พิสูจน์กัน
ค่ะ
พรุ่งนี้เช้า
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเชฟทองก็กิน้
ได้ได้ ได ค่ะ
กินแล้วสวยป่ะเนี่ยกินแล้วสวยขึ้นไหมขาวผอมเพรียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาดูเชฟเอามาติดไมค์ที่
นี่ค่ะ อันนี้ไกลไปไหมคะ
เอาของอ้อมไปไหม
ได้เนาะอันนี้ประมาณนี้เนาะ
จานคะเอาของอ้อม
อ่า อ่า
เพราะว่านี่เป็นของทองแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ นี่นะคะ
เปลี่ยนไมค์กันไมค์มีแค่สองตัว ครับ
อันนี้เนี่ยนี่5ใบค่ะเมื่อเช้าหนูก็ต้มไปแล้ว5ใบนะคะ
ฮะ
เดี๋ยววันนี้จะมาต้มอีก5ใบค่ะ
นี่
นี่ค่ะเมื่อเช้าหนูต้มไปแล้ว
นี่คือเวลาเลือกไปก็เอาใบใหญ่ๆมาเนาะ
ค่ะใช่ค่ะใบใหญ่ใบแก่ใบแก่ค่ะอาจารย์ค่ะต้องเป็นใบแก่
เขาเลือกยังไงป่ะ อ๋อใบแก่
ไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวต้องแก่ด้วยค่ะ
คือเชฟทองกินคือต้มกินน้ำ
ค่ะ
ไม่ได้เอามาเคี้ยวมาสูบอะไรเนาะไม่
ไม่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 ต้ม
ต้มเป็นน้ำชา
ต้มเป็นน้ำชาค่ะ
ต้มเป็นน้ำชาพี่อ้อม
เหมือนชาเหมือนชาทั่วไปค่ะไว้จิบจิบ
เชิญด้วยก็ได้ครับ พี่อ้อมเชิญมาอยู่ใกล้ๆก็ได้เผื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ นี่ นี่อันนี้ 5 ใบนะคะ
พอเอามาปุ๊บเด็ดมาปุ๊บ5ใบ
หนูจะใช้น้ำเด็ดครึ่ง
ล้าง อันนี้คือเราล้างแล้วนะ
ใช่ค่ะอันนั้นแช่น้ำไว้
ล้างแล้วล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ
อันนี้ล้างแช่น้ำไว้
ค่ะ
ให้สะอาด
จ้ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เราจะมาต้มกันนะคะ
ก็เราใช้น้ำลิตรครึ่ง
จ้ะอันนี้เราก็5ใบใช้น้ำขวดหนึ่งเลยค่ะขวดใหญ่
ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าไงป่ะ เชฟทองกินอะไรทำไมถึงสวยขึ้น
สวยขึ้น
หลังจากไม่ได้เจอมานาน
สวยขึ้นแล้วก็สดใส แล้วก็
คือได้ทราบว่างานยุ่งงานหนักที่เราห่างหายกัน
ค่ะใช่
แต่ก็ยังสดใส
ไปเนี่ย
ค่ะ
แต่ทำไมยังกระฉับกระเฉงเหมือนกับเป็นสาวขึ้น
<laughs>
อยากให้ FC ได้ลองทำกันนะคะ เรา
พี่อ้อมบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้มีขายอะไรมากมาย
ไม่ได้อะไรหรอกค่ะ
ผมถามพี่อ้อมก็เลยบอกมาดิเดี๋ยวจะบอกให้
มาเลยมาเลย
ค่ะ
ไหนๆจะบอกผมบอกไหนจะบอก FC ผมด้วยแล้วกันอะไรดีๆเชิญเชฟทองต่อ
ค่ะ อันนี้ไม่ต้องรอให้น้ำร้อนนะคะ
ใส่ได้เลย
อันนี้สามารถใส่พร้อมน้ำไปเลยค่ะแล้วก็รอให้เดือดนะคะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้น้ำเท่าไหร่นะฮะลิตร
อันนี้น้ำขวดหนึ่งค่ะก็ประมาณลิตรครึ่งค่ะ
ลิตรครึ่ง
ครึ่งลิตรครึ่ง
ขวดใหญ่นะคะ
ใส่หม้อใส่อะไรก็ว่าไปเนาะ
จ้ะ ว่าไปค่ะนี้หนูไม่มีหม้อนะคะ อนุญาตใส่กระมังวันนี้
คือจะได้เห็นเรากว้างๆไงคะจะได้เห็นกว้างๆ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ต้มไปจนกว่าจะเดือดค่ะ
เดี๋ยวเรา
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวสีก็จะเปลี่ยนเป็นชาค่ะ
ก็รอเดือด
เดี๋ยวนะคะ
ต้องใช้เวลาก็ประมาณ
ใส่
แล้วก็
สัก
น้ำ
15 นาที
ใส่ใบพร้อมไปพร้อมน้ำเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เลยแล้วปล่อยต้มไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูแต่ว่ามีกรอกใส่ขวดไว้
ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวมาดู ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มี
อ๋อกินหมด
เพราะว่าต้มทานก็
ต้มแล้วกินหมดต้มแล้วกินหมด
ต้มเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ต้มทุกวันตอนเช้า
นี่ค่ะนี่หลักฐานหลักฐาน
อ๋อ นี่ต้มเมื่อเช้า
แต่นี่คือใช่ค่ะต้มเมื่อเช้านี่ค่ะสีก็จะประมาณนี้
ต้มเมื่อเช้า ก็ขอบน้ำถึงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็แบ่งกันทานค่ะ
แบ่งกัน
ค่ะ
แบ่งกันทาน
ทานเนาะ
แต่เมื่อเช้าหนูต้มเนี่ยขอบน้ำค่ะ
ในตลาด ขอบน้ำแบ่งกันทาน
น้ำ 2 ขวดเมื่อเช้าค่ะนี่
ครับ
สีก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้หนูไม่ได้กรองนะคะ
สีก็จะเป็นเนี้ยอันนี้คือของเมื่อเช้า
อันนี้หนูไม่ได้มีกรองก็จะมีใบ
คือพวกเราทานกันเองเราก็ไม่ได้กรองค่ะ
อันนี้ก็คือตักทานกันตอนเช้าเอาคนละแก้วละแก้ว
ตักใส่แก้วร้อนๆหรือเปล่าฮะหรือแช่เย็นก็ได้ร้อนก็ได้
ก็อุ่นๆเย็นเย็นก็ได้ค่ะทานอุ่นก็ได้
ไม่ต้องผสมน้ำตาลน้ำเตยไม่ต้อง
ทานร้อนก็ได้ ถ้า
แต่พี่ นิดเขาจะชอบใส่น้ำแข็ง
ใช่พูดถึงว่าถ้าใครไม่กินแบบนี้ก็ไปผสมน้ำแดงได้นะหรือจะเป็น
เอ อ
ชามะนาวก็ได้
เอ อ
ค่ะใส่น้ำผึ้งใส่มะนาวเป็นชามะนาว
ก็ชงกินเป็นชามะนาว
ก็ ใช่ค่ะก็ได้
ใส่น้ำแข็ง
ค่ะใช่ใช่
เอ๊ะลองไปใส่โซดาดีไหมเนี่ย
ได้ค่ะลองไป
<laughs> ทำเป็นเครื่องดื่มอะเนาะ
ค่ะใช่ทำเป็นเครื่องดื่มได้ค่ะ
เออที่จริงมันต่อยอดเป็นเครื่องดื่มอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ
ได้
เป็นชามะนาวได้
ตอนนี้ก็มี
ครับ
เป็นชามะนาวได้
ค่ะมี เป็นชามะนาวได้แล้วก็
ครับ เคยทำไหมเป็นชามะนาวเนี่ย
ยังไม่เคยค่ะตอนนี้ก็ทานเป็นน้ำชาอย่างเดียวยังไม่มีเวลา
เอ อ
คือเอาง่ายๆไปก่อน ค่ะ
อืม
กินเพื่อสุขภาพไปก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
ครับ คิดว่าจะเป็นเมนูไหมเนี่ยเอาไปต้มต้มเป็นใส่เป็นสมุนไพรต้มอะไรนะ
อ๋อไม่อะค่ะไม่ค่ะอาจจะต้มกินแบบเนี้ยค่ะเป็นน้ำชา
อ่า
หรือจะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อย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 ลองไปเนาะเดี๋ยวค่อยค่อยลอง
ค่ะหรือวันไหนต้องการหวานก็อาจจะผสมน้ำแดงให้รูบอยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ค่ะหรือจะเป็นน้ำผึ้งมะนาว
ผมลองได้ไหมอ่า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 มามาไหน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 แล้วมีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวลอง
อ่ะได้ค่ะได้ได้ ได้ค่ะ
อ่า แต่ผมไม่เคยกินเลยนะยังไม่เคยเลยนะ
อ๋อค่ะ
อาจารย์ยังไม่เลยไม่เคยทานเหรอคะ
มัน ไม่เคยเลยไม่เคยถึงได้แบบอยากมาหาพี่อ้อมอะ
ก็หนูได้ความรู้จาก
ครับ
ได้ความรู้จากพี่เขาแนะนำมา
ฮะ
แล้วหนูก็แบบว่าอยากลอง
เดี๋ยวผมถือไว้ดีกว่าจะได้ อ่า
อยากลองเพราะว่า หนูอ่ะคือไม่ได้พูด action ตัวเองนะคือเราอะขยันอยู่แล้ว
ครับ
จ้ะ
แต่ว่าอากาศตอนนี้มันร้อนไงฮะอาจารย์
อ่า
เราอยากแบบทนความร้อนแล้วเราก็เป็นวัยทองด้วย พอทานแล้วรู้สึกว่าเราไม่ร้อนแล้วเราก็สดชื่นแค่นั้นนะคะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าน้ำตาล น้ำตาลกับเบาหวานอะไรพวกนี้คือเราก็ทานระวังอยู่แล้ว
เดี๋ยว
มันก็เป็นผล
เดี๋ยวผมอย่างนี้เดี๋ยวตั้ง
มันก็เป็นผลข้างเคียง
แต่วันเนี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองดูนะ
ลองเลยค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้แก้วแรกไม่รู้จะยังไงแต่
ได้ผล
ค่ะ
ถ้าเกิดเออเดี๋ยวผมจะ
จริงๆ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกค่ะ
เออ
ก็หนูจะเล่าให้ฟังความลับ หนูให้แฟนทาน 3 วัน
ครับ ครับ
เขาไม่เขาบอกว่าอย่าเอานะเดี๋ยวมันจะติด
อืม
หนูไปฝาก พี่คนนี้แนะนำให้หนูอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาขายยังไงพี่หนูอยากจะทานจังเลยหนูให้แฟนเอามาแฟนไม่ยอมเอามาให้หนู
อืม อืม
เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซื้อมาเผื่อแต่พี่น้ำหนักลดจริงๆนะ10 กิโลพี่เป็นเบาหวานหนูก็เลยบอกเออพี่หนูฝากซื้อนะเดี๋ยวหนูจะลองเอาต้มมาเพราะตอนนี้เราก็รู้ว่า
ครับ อื ม ครับ ครับ
ปลดล็อกแล้วไม่ผิดกฎหมาย
ฮะ
เสร็จหนูก็ต้มกันเนี่ยต้มให้แฟนทาน3 วัน
ครับพี่นิก
พอวันที่3นะทองเนาะ แกบอกว่าน้ำชาระวังนะคะอาจารย์น้ำชามีไหมขอน้ำชาหน่อย
ค่ะ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ว่ากินอะไร
คือตอนเช้าอ่ะทานไปแก้วหนึ่งแล้ว
ที่แรกไม่รู้ค่ะ
วันที่3นะคะพอสักช่วง9 โมงอ่ะ พอสักช่วง9 โมงอ่ะ แกมาหาทองทานไปเช้า6 โมงทานแล้วใช่ไหมคะแกบอกทองขออีกแก้วได้ไหมอะน้ำชา
ฮะฮะ อืม
รู้สึกว่าจะมี 20 บาท
บอกทำไมอะพี่ เอ๊ะพี่รู้สึกพี่สดชื่นจังเลยน้ำชา
ซื้อข้าง
อืม
มันเป็นน้ำชาอะไรเหรอ
ล่าง
อ๋อ
หนูก็เลยเฉลยความลับว่าเนี่ยมันเป็นชาของ
นี่
ไอ้ใบกระท่อมมันจะ
เลข ข้าง
อ่
กินแล้วสดชื่น
บนนะ
า
แกถึงเชื่อไงเพราะแฟนหนูอะเขาจะแบบมีความรู้สึกว่า
เล
เดี๋ยวมันจะเป็นสารเสพ
ขอบคุณค่ะป้า
อ่าอ่า
ติดนะทั้งที่ตัวแกก็ทำแต่แกยังไม่เลยลองทานใช
คือคนรุ่นเก่าอ่ะมันถูกปลูกฝังมาเยอะ
่ ใช่
มันถูกเราก็อย่างผมเนี่ย
ใช่
พอตอนนี้บางทียังตกใจเอ้ยทำไมเขาวางขายกันขนาดนี้เล่ยเหรอเห็นเขา
ใช ก็คือ
ไปทุกถนนมีหมดเลย
ก็คือที่เขาขายกันเนี่ยเขาจะไปผสมยาแก้ปวด
อืม
ไปผสมพวกยาแก้ไอที่เป็นสารเสพติดไงคะ
ครับ ครับ
แต่ของเราเนี่ยคือเราต้มน้ำชาทานมันไม่ได้ติดหรอกค่ะอาจารย์
อื ม
เออรู้สึกว่าวันหนึ่งอะจะทานได้วันละ8 ใบต่อหนึ่งคนนะคะจะไม่เป็นโทษ
อ่า ครับ
แล้วทานแล้วก็รู้สึกทำงานสนุกแข็งแรง
แปดใบเนี่ยคือต้มน้ำไว้
ใช่ต้มน้ำชา
แล้วกินก็จะปริมาณนั้นแล้วก็หมดก็หมดก็พอวันหนึ่ง
แต่คนไทยเนี่ยเอาไปผสมอย่างอื่นเนี่ยคะ ไปผสมอย่างอื่นไปผสม M100 มันก็เลยทำให้ติดพอติดแล้วมันก็ไปผสมอะไรยาอะไรอะ
ไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ให้มัน อืม
สารเสพติดอะ
อ่า
ก็ทำให้ติดแต่ถ้าเกิดว่าเอามาแล้วก็
คือ แค่นี้
มาทานเป็นประโยชน์ทำให้เราไม่ร้อน
ครับ
ทำให้เราสดชื่นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ผลพลอยได้คือน้ำหนักตัวลดทำให้เราสวยขึ้น
อืมเอาแล้วเอาแล้ว
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะเจอกับตัวเองแล้วค่ะ
แต่ผมเดี๋ยวผมทดลองแล้วเดี๋ยวพอสักเดือนสองเดือนเนี่ยเดี๋
ค่ะได้ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะต่อ
ยวจะรู้ นี่แหละ
ก็เลยต้องบอกต่อว่าประโยชน์คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ ไม่ได้มาโฆษณาเพื่อจะขายนะพี่อ้อมไม่ได้บอกอยากจะขายหรอก
ไม่ ไม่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 ได้ขายค่ะ
แต่ว่า
แนะนำให้ทาน
วันนี้ก็ผม
ถ้าเกิดว่าคนอยากจะซื้อก็เขาก็มีใบขายนะคะอาจารย์มีตามค่ะทั่วไป
ครับ ฮะเขาก็มีใบขายทั่วไป อืม
ก็ซื้อใบลองต้มทานดูก่อน
อ๋ออ๋อนี่เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
อันนี้กำลังเดือดค่ะ
นี่ต้มนานสักแค่ไหนฮะ
ต้มประมาณสัก15 ถึง 20 นาทีค่ะ
15 ถึง 20 นาทีปล่อยไปอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะปล่อยไปอย่างเงี้ยค่ะ
เบาๆไฟไว้
ค่ะแต่ตอนแรกเขาก็จะให้แรงหน่อย
อ๋อ
ใช่ให้แรงหน่อยค่ะเดี๋ยว
ครับ
พอเดี๋ยวพอมันสีออก
นี่ค่ะสีเริ่มออกแล้วค่ะ
ก็จะให้เบาไฟนิดนึง
อ๋อ
ก็เนี่ยค่ะต้มทานกันไม่มีโทษ
ครับ
พอต้มไปอีกประมาณ20
อะไรมีแต่ประโยชน์
นาทีสีเขาก็จะเริ่มเข้มขึ้นค่ะ
กินแล้วสวยแล้วก็ทำงานสนุก
พอเราปิดแก๊สไว้สักพักหนึ่งทิ้งไว้น้ำก็ออกสีแดงเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ
ค่ะ
น้ำก็จะออกประมาณนี้ค่ะเนี่ยออกสีแดงๆเหมือนน้ำชาเลยค่ะนี่
ก็ที่ให้ดู
อ่ะมาเดี๋ยวผมเอาฝากพี่อ้อม
จ้าพี่อ้อม
ค่ะได้ค่ะ
ถือหน่อยฮะ
อาจารย์ลองจิบจิบดูค่ะอันนี้เย็นนะคะไม่ร้อน
มาเดี๋ยวผมชิมเดี๋ยวผม ถอดแมสก่อน
แต่เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวจะเอาอันนั้นไปค่ะ
นี่ครับมาดูสีสัน
ถ้าอาจารย์นอนดึกอย่างเงี้ยค่ะคือบางคนนะคะต้มออกมาอย่างนี้นะคะเขาก็จะไปใส่น้ำผึ้ง
อืม
แล้วก็ใส่มะนาวหน่อย
ก็
ก็ไม่เห็นมีกลิ่นอะไร
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะก็เหมือนน้ำชาทั่วไปค่ะ
เหมือนน้ำชาทั่วไป
คือยืนยันนะว่ามันไม่มีกลิ่นอะไรนะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าผมมาดมมันมีกลิ่นแล้วไม่มีกลิ่นนี่
ไม่
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
เป็นเรื่อง
ก็เหมือนน้ำชาค่ะถ้า
โอเคเมื่อกี้ตกใจว่าเฮ้ยทำไมเราไม่รู้กลิ่น
อ๋อไม่
ไม่มีกลิ่นค่ะ
ไม่มีกลิ่นอะไรอยู่แล้ว
เหมือนน้ำชาทั่วไป
ก็จะมีรสขมนิดๆไหมคะ
ไม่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 
ไม่มีรสหวานไม่มีอะไร
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
เหมือนกินน้ำชา
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
เหมือนกินน้ำชา
เหมือนเลย
น้ำชาจะกลิ่นแรงกว่านะหนูว่า
อืม
เหมือนเลยค่ะ
ใช่ ชายังหอมแต่นี่โอเคเหมือนกับ กินชาแล้วมีกลิ่นเป็นใบไม้อ่ะ
คือบางคน
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อยากจะกินแบบเอาอร่อยก็เอาไปใส่ มะนาวนิดนึงแล้วก็น้ำผึ้งหน่อยนึงแล้วก็คนทานก็ได้
กินก็กินเหมือนน้ำกินเหมือนชา
ค่ะ หรือ
ค่ะ
แล้วแถม
ไม่บางคนก็เอาไปผสมน้ำแดงเฮลูบอยก็ได้แล้วแต่จะเอาไปทานกันนะคะ
ครับ กินน้อยกว่าชาอีก
ค่ะใช่กินน้อยกว่าชาด้วย
ค่ะ
อืม
ทานง่ายค่ะทานง่ายค่ะ
หมดแก้วหมดแก้ว เดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ผมจะดีดไหม
<laughs> สดใสค่ะไม่ดีดค่ะสดใส
ไม่ค่ะไม่ดีค่ะ
แต่ผมก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะลองดูบางทีเดี๋ยวนี้ ออกไปทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขนอุปกรณ์เดี๋ยวนี้จะมีแบบเที่ยวไปไม่กลับบ้านอ่ะที่เชฟทองดูอ่ะแล้วก็ไปกางเต็นท์ขนอุปกรณ์ขึ้นรถลงรถ
อืมค่ะ แต่ อาจารย์เนี่ยเป็นเบาหวานสมควรทานน่าจะทานเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะควบคุมเบาหวานค่ะ
ต้องทาน ให้ครูตั๊กอะค่ะให้ครูตั๊กทำ ง่ายค่ะอาจารย์ทำง่าย
ก็เนี่ยเดี๋ยวผมลองแล้วเดี๋ยวไปหาหมอหมอ
ค่ะ
แล้วมันเป็น
จะว่าไง
ค่ะได้ค่ะลอง
สมุนไพรไทยไงคะ
<laughs> ครับ
ฝรั่งเขาเอาไปทำกันเยอะแยะค่ะฝรั่งเขาไปทำ
อ๋อใช่ครับ
คนไทยก็เลยต้องปลดล็อกว่าของดีๆของไทยอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
ตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อเป็นแบบมาลองกับตัวเองนี่
อืม ครับ
หนูนี่ตื่นตี 2นะคะอาจารย์ตอนนี้มานอนที่นี่ตื่นตี 2
ครับ
แล้วก็พอสักช่วงเวลาประมาณสักบ่ายโมงเนี่ยจะง่วงแล้ว
อืม
แต่เช้าเช้าอะถ้าหนูทานอันเนี้ยหนูจะทานประมาณ2แก้ว
ครับ
หนูจะไม่ง่วงเลยค่ะ
อืม
จริงๆค่ะไม่ง่วงก็คืออยากให้เพื่อน FC ลองทำและทานดู
ครับ
ประโยชน์จริงๆอย่างสมมุติว่าคนจะเดินทางไปต่างจังหวัด
จ้ะอันนี้เคี่ยวไป
ครับ
หนูแนะนำให้ทานตัวนี้นะคะ
อืม
มันจะทำให้เราสดชื่นแล้วก็ไม่ง่วงไม่หลับใน
อื ม
ทำงานก็สนุกค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
ไม่มีโทษอะไรค่ะมีแต่ประโยชน์
มาดูเชฟทองชัดๆเนี่ย FC คือไม่ได้อะไร FC คิดถึงวันนี้เป็นคลิปแรกที่จากหลายๆเดือนที่ไม่ได้เจอเชฟทองเนี่ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใช่เพราะว่า ผู้ช่วยก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเวลาไม่พร้อมค่ะหรือเธอทำงานสองคนกับพี่อ้อม
อ่า ครับ
<laughs> จ้ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เลยไม่สะดวกที่จะให้อาจารย์มาถ่ายเพราะว่าเรา
ไม่มีค่ะ
ใช่
ไม่มีเวลาพอ คือไม่มีเวลามายืนคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวไหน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 วันนี้มาแล้วเดี๋ยวก็ทำคลิปให้หายคิดถึงอะเนาะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ให้หายคิดถึงกันไป
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นิดหน่อย
ได้ค่ะ
ว่า ไม่ได้ แง่งอนอะไรเนาะ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ค่ะ
คืออยากจะได้ FC อ่ะบางทีไลน์มาแล้วก็ไม่พี่อ้อมไม่ได้ตอบ
บางทียุ่งค่ะยุ่ง
เพราะว่ายุ่งอยู่
ค่ะ
ลูกน้องขาดค่ะช่วงนี้
แต่ตอนนี้แป้งก็ขายดี
ขายได้ขายได้เรื่อยๆค่ะได้ทุกวัน
เพราะว่ามีคนเข้าไปดูอย่างผมก็ดูมีคนเข้าไปดูเรื่องแป้งของทางร้านเยอะ
แต่ ค่ะ
งั้นวันนี้เดี๋ยวพี่อ้อมบอกว่ามีอีกเมนูหนึ่งอยากที่จะมาเสนอให้เพื่อนๆแล้วก็แนะนำนะฮะ
ค่ะ แนะนำ
เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปนะส่วนเรื่อง ใบกระท่อมอันนี้ถ้าใครจะซื้อกับพี่อ้อมก็มาที่ร้านเนี่ยอยู่เนี่ยฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
วางอยู่เนี่ยก็มายกไปยกไปเรื่อยๆฮะ
ค่ะต้นใหญ่ต้นใหญ่ก็มีค่ะอาจารย์
เดี๋ยวก็สลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วพี่นิกเขาก็เพาะเอาไว้นะส่วนใบถ้าจะซื้อเป็นใบก็ไม่ทันเนาะไม่ทันเนาะ
ไม่มีค่ะไม่ทานเพราะว่าต้นหนูก็ทานกันมั่งแล้วก็
ค่ะโตไม่ทันค่ะ
ครับ
ทานเพราะบ้านเราก็ต้มทานกัน
ยัง
ครับ
มั่งแล้วก็ มันไม่พอค่ะไม่พอ
ฮะแต่เขาก็มีขายกันเยอะ
มีค่ะ
มีค่ะมี
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเราไม่ได้ต้องการจะขายอะไรแต่ว่ามีเพาะพันธุ์มาก็มาวางไว้
ไม่ค่ะไม่ ค่ะค่ะ
ใครสนใจแล้ววันนี้เราก็อยากจะเผยแพร่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่อยากเผยแพร่หรอกผมนี่แหละมาแล้วเชฟทองไปทำอะไรมาหรือว่างานหนักงานหนักแล้วทำไมสวย
เออ อ๋อ
ก็เลยงั้นบอกงั้นเดี๋ยวว่าทำพี่อ้อมบอกอาจารย์แนะนำ FC
พอยุบไปหน่อย
ใช่
แต่เพิ่งจะทานไป2 อาทิตย์เองค่ะยังไง ต้องเดือนหนึ่งค่ะยังไม่กล้าการันตีว่าผอมเพราะเราเหนื่อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวผมจะเอาไปทานบ้าง
ค่ะอย่างอาจารย์ค่ะอย่างอาจารย์เป็นเบาหวานก็ลองไปทานดูเผื่อเบาหวานจะลดลงอะไร
จะลดน้ำหนัก <laughs> ครับ
น้ำตาล
ครับ
อย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ปิดไฟแล้ว
ตอนนี้ก็ปิดไฟแล้วค่ะแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสีมากค่ะต้องทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะมันจะออกสีแดงเหมือนเมื่อกี้เนี่ยที่เราทาน
อ๋อ ก็ปล่อยไว้
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เย็นพอดีครับครับ
ค่ะเย็นพอดี
ก็เรื่องใบกระท่อมอันนี้เนาะแนะนำเพื่อนๆก็ขอบคุณพี่อ้อมครับขอบคุณพี่อ้อม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชฟทองที่ช่วยสาธิตในการต้มนะครับมาวันนี้เดี๋ยวผมก็จะพยายามหาจังหวะเนาะมาเก็บภาพเก็บอะไรของเชฟทอง
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>
ค่ะ
ไปสลับสับเปลี่ยน
ค่ะ
เนาะจะได้หายคิดถึงกันครับ
โอเคค่ะ
งั้นก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
ค่ะใช่ค่ะกดไลค์กดแชร์เยอะๆ
ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
ช่วยกันกดนะคะ
ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเที่ยว